สามนิวตันนะครับ แต่ว่าเราต้องการที่จะปรับค่า ยี่สิบสี่ นิวตัน ให้เราหมุนไปอีกนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำการขันปอนด์น็อตถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับตัวนี้สำหรับหลายๆคนนะครับที่เป็นมือใหม่นะครับกลัวว่าขันไปแล้วนะครับเกลียวจะรูดเกลียวจะหวานนะครับตัวนี้เดี๋ยวจะมาสอนใช้ประแจปอนด์ในการขันนะครับเผื่อท่านใดสนใจนะครับตัวนี้เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม อันนี้นะครับเราจะตั้งปอนด์ไปที่ ยี่สิบสี่ นิวตันนะครับเพราะว่าน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับค่ามาตรฐานจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ นิวตันครับ อันดับแรกให้เราคลายน็อตตัวนี้ออกก่อนนะครับคลายออก พอคลายแล้วเราก็หมุนไปที่เลข ยี่สิบสาม ก่อนนะครับ เพราะว่าในตัวประแจจะไม่มีเลข ยี่สิบสี่ นะครับ จะเป็นเลขคี่ก็คือ ยี่สิบสาม แล้วก็โดดไป ยี่สิบห้า เลย อันนี้จะมาสอนวิธีการปรับด้วย ก็คือหมุนไป ยี่สิบสาม ก่อน บางคนบอกว่าจะรู้ได้ไงว่าตรงไหน ยี่สิบสาม ก็นี่นะครับ หมุนให้เลขศูนย์นะครับ มันอยู่กึ่งกลางตรงแถวแถวยี่สิบสามนะครับ แล้วก็ให้สเกลเลื่อนตรงนี้นะครับ ให้มันตรงขีด ยี่สิบสาม นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ แล้วก็ให้เลขศูนย์อยู่ตรงกลางขีดนี้ อันนี้คือ ยี่สิบสาม นิวตันนะครับ แต่ว่าเราต้องการที่จะปรับค่า ยี่สิบสี่ นิวตัน ให้เราหมุนไปอีกนะครับ หมุนสเกลเลื่อนไปที่เลขแปดนะครับ ให้ตรง ให้เลขแปด ตรงขีดกึ่งกลางนะครับ พอเลขแปดตรงแล้วนะครับ เราก็หมุนไปอีกสองขีดนะครับ เลขเก้าเลขสิบ มันจะไม่มีเลขนะ เก้ากับสิบ นี่นะครับ อันนี้ก็คือ ค่า ยี่สิบสี่ นิวตันนะครับ พอได้แล้วเราก็ล็อกออนนี้เอาไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปขันกันเลยครับผม โอเคครับ เราก็มาขันกันเลยครับผม อันนี้ผมได้ทำการจำลองโดยการคลายน็อตออกแล้วนะครับ อันนี้ เดี๋ยวเรามาขันเข้ากันเลย พอถึงค่านะครับ มันจะดังนะครับ อันนี้ก็ข้อดีสำหรับใครๆบางที่ไม่แน่ใจนะว่ามัน จะต้องขันแน่นเท่าไหร่นะครับ กลัวขันแล้วน็อตจะขาดน็อตจะรูดนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูมุมไกลนะครับ มันจะมีเสียงดังกว่านี้นะครับ นี่ครับ ยี่สิบสี่ นิวตัน ประมาณนี้นะครับ พอดังนี้เราก็หยุดนะครับ ไม่ต้องไปต่อครับ ประมาณนี้ครับ